ท่านผู้ชมครับและวันนี้สมาชิกอีกหนึ่งคนก็จะต้องเดินจากบ้าน Big Brother แน่นอนครับนั่นก็คือน้องนุ้ยครับขอต้อนรับคุณนุ้ยพรพัฒน์สอนสุวรรณมงคลครับ
ดีค่ะ
สวัสดีค่ะเป็นยังไง ฮะเอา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 ทักทายก่อนทักทายก่อนอ้าวทักทายกัน
โอ้ยสวัสดี
พอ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 เอาเอาเอายังไม่พอเอา อ๋อโอเคครับโอเคครับเชิญครับเชิญพี่ครับ จริงหรือเปล่ามีของฝากให้พี่ด้วย โอ้โห ตายตายขอบคุณมากพี่จะกินไหวเหรอเนี่ยฝีมือเราหรือเปล่า โอเคเอามาคุยกันก่อนนะคุยกันก่อนนะครับนุ้ยครับมีเรื่องราวมากมายหลายเรื่องที่เราน่าจะคุยกันนะแต่พี่เห็นหน้าตานุ้ยอย่างเงี้ยพี่พี่สบายใจขึ้นพี่นึกว่าจะเต็มไปด้วยคราบน้ำตาอืมพร้อมที่จะคุยกันไหม
พร้อมค่ะ
พร้อมที่จะคุยกันนะเอาคุยกันสบายๆก่อนนะอายุเท่าไหร่ครับนุ้ยตอนนี้
ยี่สิบสามค่ะ
ยี่สิบสามเรียนปีสุดท้ายใช่ไหม
อยู่ ใช่แล้ว
ยังไม่ทันจบดีที่
มกรุงเทพค่ะ
มกรุงเทพนะครับความฝันในอนาคตก่อนเข้าบ้านนั้นอยากเป็นอะไรครับ
อยากเป็นผู้พิพากษาสูงสุด
อ่าใช่พี่ยังจำยังจำยังจำความฝันเราได้นะครับและในส่วนของเกมก่อนเข้าบ้านเราตั้งใจที่จะเป็นผู้ชนะไหม
ไม่เลยค่ะ
ไม่เลย ขอเข้ามาสนุกสนุกแค่นี้
<laughs> ไม่ค่ะไม่ได้เข้ามาสนุกเข้ามาตามหาความฝันของตัวเอง
อืมอืม
คือเวลาเราอยู่นอกบ้านเนี่ยไม่ค่อยมีคนรู้จักเราใช่ไหมแล้วก็ความฝันของหนูอีกอันนึงเนี่ยหนูอยากเป็นนางแบบ
อืม
อยากเป็นนักร้อง
อยากเป็นนางแบบอยากเป็นนักร้อง
อยากทำงานเกี่ยวกับวงการบันเทิง
ก่อนเข้าไปในบ้านนี่ไม่ไม่ได้ทำสิ่งเหล่านี้เลย
ก็คือทำบ้างแต่ว่ามันไม่มีใครรู้จักอะไรเงี้ย
นี่นี่หนูจะมาใช้โอกาสตรงนี้เพื่อเป็นเพื่อเป็นจังหวะอีกก้าวหนึ่งของชีวิตเราอย่างนั้นหรือเปล่า
ก็ก็อยากได้ประสบการณ์ที่ดีๆเพราะว่า
อืม
นุ้ยเป็นคนที่เป็นคนที่ถ้าอย่างที่ทุกคนดูนุ้ยอยู่นะคะ
อืม
ก็จะรู้ว่านุ้ยเป็นคนที่เข้าคนยากมาก
อืม
หน้าก็ไปแบบไปแล้วอะไรเงี้ย
เออ
อือฮะ
ก่อนเข้าบ้านเนี่ยเตรียมแผนการเล่นเกมนี่ไหมเรารู้ว่าเป็นเกมเตรียมตัวไหมว่าเราจะใช้ชีวิตยังไงเราจะดำเนินชีวิตยังไง
ไม่เลยค่ะ
ไม่เลยนะไม่เลย
เป็นธรรมชาติของตัวเองคือเป็นยังไงก็คือเป็นอย่างนั้น
เป็นธรรมชาติ เอาละต้องยอมรับนะครับต้องยอมรับว่าสิ่งหนึ่งที่พี่จะบอกก็คือนุ้ยนี่เป็นหนึ่งสีสันในบ้านจริงๆรู้ไหมเป็นหนึ่งสีสันจริงๆนะฮะเป็นสีสันมากมายทีเดียวมีหลายคนติดตามแล้วก็มีความรู้สึกกับนุ้ยในหลายๆความรู้สึกหลายๆรูปแบบพี่คิดว่าพี่อยากจะบอกพี่คงจะต้องบอกว่ามีหลายคนมากฝากมากับพี่เลยว่าวันไหนที่นุ้ยออกมานะขอฝาก มากมายหลายอย่างอย่าไปรู้เลยว่าอะไรบ้างนะฮะมันมีหลายๆอย่างช่างมาเถอะมันเป็นเรื่องธรรมดาของชีวิตนะครับก็คือนี่คือสิ่งที่นุ้ยจะต้องรับรู้ต้องเจอเจอแน่นอนนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เขาหลายๆพี่พยายามจับจับประเด็นที่เขาฝากฝากมามีเรื่องที่จะต้องคุยจะต้องถามอีกนิดหนึ่งนะฮะเอาอันดับแรกก่อน มีคนถามเรื่องน้ำมันหอยฮะเขาเรียกกันว่านุ้ยน้ำมันหอยก็มี คือทำอะไรใช้น้ำมันหอยตลอดเลย
ก็มันไม่มีคือมันไม่มีผงปรุงรสอ่ะ
ก็เลยต้องใช้น้ำมันหอย
ใช่มันอร่อยที่สุดแล้วนะลองกินดูสิ
อืมอ่าโอเคอ๋ออันนี้น้ำมันหอยอ่าโอเคนะครับนุ้ยครับนุ้ยคิดยังไงกับคำว่าตรงไปตรงมาไม่เสแสร้ง
นุ้ยมันมีทั้ง ทั้งด้านดีและด้านด้านดีและด้านลบในความรู้สึกนุ้ยคือมันเป็นทั้งดาบสองคมแล้วก็ในมันไม่ดีอ่ะคือถ้าด้านไม่ดีนุ้ยมีความรู้สึกว่าคือการที่เราตรงมากเกินไปเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันทำให้
อืม อืม อืม
ใครหลายๆคนเนี่ยอาจจะรับไม่ได้ อือฮึ
อืม
แต่ว่านุ้ยมีความรู้สึกว่าความตรงของนุ้ยเนี่ยมันเป็นความตรงที่มันออกจากใจนุ้ยจริงๆ
อืม
เออนุ้ยรู้สึกยังไงนุ้ยก็พูดอย่างนั้นเพราะนั้นเนี่ยการที่เราจะพูดอะไรออกไปเนี่ยนุ้ยอยากให้มันจบตรงนั้นเกลียดก็คือเกลียด
โอเค
ให้เขารู้ไปเลยว่านุ้ยเกลียดเขา
โอเค
ถ้านุ้ยรักเขาก็ให้รู้ไปเลยว่านุ้ยรักเขา
โอเค พี่เสียดายเวลามีไม่มากนักแต่ต้องถามคือเวลาเราพูดถึงความเราเราเราถ้าเราพูดว่าตรงไปตรงมาไม่เสแสร้งด้วยตัวหนังสือมันฟังดูดีรู้สึกว่าน่าเป็นเรื่องที่ดีแต่ในบางสถานการณ์การตรงไปตรงมาไม่เสแสร้งเนี่ย ถ้าเราทำอีกแบบหนึ่งไม่ใช่ว่าเสแสร้งหรือไม่ใช่บิดบิดบิดเบือนพฤติกรรมแต่เราลองลองรู้จักปรับตัวยอมรับฟังคนอื่นบ้างเนี่ยมันจะดีกว่าไหม
ก็มันก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะแต่นุ้ยไม่เคยทำอะไรที่มันฝืนความรู้สึกตัวเองไงพี่คือ
อือฮึ ไม่เคยฝืนความรู้สึกตัวเอง
ไม่เคยฝืนความรู้สึกตัวเองคือถ้าสมมติว่าตัวเองต้องฝืนทำอะไรที่ตัวเองไม่ชอบเนี่ยคือมันจะอกแตกตายพี่ให้หนูตายดีกว่า
แม้กระทั่งอย่างเช่นเสียงหัวเราะจะไม่มีวันเปลี่ยนเสียงหัวเราะตัวเอง
แน่นอนคือหนูเป็นนอกบ้านหนูเป็นยังไงทุกคน
หัวเราะยังไงก็จะหัวเราะอย่างนั้นไม่ยอมเปลี่ยนเด็ดขาด
แน่นอนค่ะ ไม่เปลี่ยนค่ะ
อืมรู้สึกยังไงกับกับกับการเป็นผู้ชนะ หรือเป็นผู้แพ้เวลาเจอเจอเพื่อนแล้วเคยคิดไหมว่าฉันจะไม่ยอมแพ้เธอฉันต้องชนะเธอให้ได้
ไม่นุ้ยไม่เคยคิดอย่างนั้นนุ้ยคิดว่ากับการที่ได้อยู่ในบ้านกับการที่อยู่ในนอกบ้านเนี่ยไม่มีใครเป็นผู้แพ้หรือผู้ชนะนุ้ยคิดว่าการเดินออกมาจากนอกบ้านเนี่ยเป็นสิ่งที่ดี
ไม่มี อืม อืม
มาเจออนาคตที่ดีเพราะว่า
อืม
มันอาจจะเจอที่มันจะมีมันอาจจะมีอุปสรรคบ้างนั่นก็คือชีวิตของคน
อืม ยอมรับได้ที่จะเป็นผู้แพ้
อ่ะแน่นอนค่ะ
ยอมรับได้ทีมงานบอกว่าเกินเวลาแล้วแต่ไม่ได้พี่ต้องคุยต่อแต่ฮะพี่มันมีเรื่องที่จะต้องคุยอยากจะคุยต่อนะครับต้องถามอีกนิดหนึ่งตอนเด็กๆเคยทะเลาะกับใครไหมครับเพื่อนนักเรียนสมัยเด็กๆเยอะแยะเลยใช่ไหมครับทะเลาะตลอดเลย
โอ้ยเยอะอ่ะ เยอะ
โตมาก็ยังคงเหมือนเด็กๆอยู่
ก็เผาๆอยู่บ้างเพราะว่าอายุเยอะแล้วอะไรเงี้ย
พอๆลงบ้าง อือฮึ ถามตรงๆครับ คิดยังไงกับปุ๋ยครับ
ไม่ชอบค่ะ
ทำไมถึงไม่ชอบเขาครับ
<laughs> ก็ไม่รู้ว่ามีความรู้สึกว่า เราเป็นคนตรงมั้งแล้วก็ไม่รู้คือ คือไม่รู้ใครเห็นแบบนุ้ยหรือเปล่านะแบบว่าเวลานุ้ยทำอะไรอย่างเงี้ยคุณปุ๋ยเขาจะชอบมองสายตาที่แบบดูถูกนุ้ยตลอดเวลา
อืม
คือนุ้ยไม่รู้ว่านุ้ยไม่รู้ว่า ทุกคนเห็นเหมือนนุ้ยหรือเปล่าแต่นุ้ยเห็นสิ่งสิ่งนั้น
อืม
หรือว่าคือไม่ว่าจะทำอะไรเนี่ยเขาไม่เคยเขาก็คือฟังคนอื่นเหมือนกันแต่ว่าเขาจะรู้ไปทุกเรื่องซึ่งนุ้ยไม่ชอบอะ
อืม ในความไม่ชอบเขาเวลาเราไม่ชอบใครสักคนเนี่ยท่าทีการไม่ชอบเนี่ยเราเก็บไม่ได้เลยใช่ไหมเราจะไม่เก็บ
นี่นุ้ยถือว่า
ในชีวิตนี่คือเก็บ
เก็บแล้วเก็บแล้วค่ะ
โอเคครับพี่พี่สรุปตรงนี้นะครับถ้ามีเวลาคุยก็คือก็คือพี่หวังว่าประสบการณ์ในบ้านจะจะช่วยให้นุ้ยนุ้ยได้ได้จดจำนะครับเวลาเราจริงใจเราไม่เสแสร้งมันเป็นเรื่องที่ดีแต่ถ้าหากว่าเรามีปัญหากับใครสักคนบางทีการแสดงออกของเราอาจจะต้องระวังนะครับท่าทีต่างๆพี่เห็นนุ้ยน่าจะรู้มีบางเวลาที่ไม่ดีแล้วก็มีการขอโทษแล้วซึ่งก็เป็นสิ่งที่ดี ถ้ามีโอกาสคงจะได้คุยเรื่องนี้อีกนะครับแต่ตอนนี้นุ้ยอยากจะดูไหมว่าเพื่อนๆที่เขาโหวตนุ้ยเนี่ยมีเหตุผลอะไร
อยากดูค่ะอยาก
ควรจะได้ดูครับเพราะถ้าไม่ดูวันนี้ หลังจากนี้ไปก็คงมีคนให้ดูนะครับเพราะฉะนั้นเราไปดูกันว่าเพื่อนๆที่เสนอชื่อนุ้ยเขาเสนอด้วยเหตุผลใดลองดูที่จอทีวีครับ
เสนอนุ้ยค่ะ
คุณนุ้ยครับ
เสนอชื่อพี่นุ้ยค่ะ
พี่นุ้ยค่ะ
คุณนุ้ยครับ
น้องนุ้ยค่ะ
บางทีนุ้ยเขาเป็นคนพูดเสียงดังแล้วก็เขาแบบ ความคิดของเขาอะ มีความเป็นตัวของตัวเองสูง
ผมเป็นคนไม่ชอบคนที่ผงผางโวยวาย คือมันจะทำให้ สมาธิในการตัดสินใจของเราจะลดน้อยลงครับ
บางครั้งยังไม่ค่อยรับฟังเหตุผลคนอื่นเท่าที่ควรนะคะ
ยังไม่ค่อยเห็นกระส่วนรวมค่ะยังเห็นกระส่วนตัวเอง มากไปหน่อยนึงอะค่ะ
เขาจะเป็นคนเสียงพลังดังมาก เยอะมากแล้วพูดแบบ แทรกเข้าพูดทับเสียงคนอื่น
คือน้องนุ้ยจะเป็นคนที่ไม่ยอมรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นเลยค่ะ
นั่นคือความรู้สึกของเพื่อนเรายอมรับได้ไหมครับ
รับได้ค่ะ
รับได้นะจริงๆนะ
จริงๆค่ะ
ไม่โกหกนะ
ไม่โกหกเลยค่ะ
ถามอีกนิดนึง ที่บอกว่าเด็กๆก็เคยทะเลาะกับผู้คนมาทะเลาะกับเพื่อนมา เคยถึงขั้นลงไม้ลงมือไหม
มันก็ต่อยแบบภาษาเด็กๆอ่ะ
อ๋อเด็กๆมีใช่ไหม
ก็ต่อยกัน
เด็กที่ว่านี่กี่ปีมาแล้ว
โอ๊ย จำไม่ได้เยอะมากเลยอ่ะ
ดีใจที่จำไม่ได้แสดงว่าเด็กมากแล้วในระยะที่จำได้คือโตมาแล้วเนี่ยเคยตบใครไหมฮะ
เคยเหรอ
ไม่รู้พี่ถาม
เคย เคย
เคยเหรออ๋อแล้วคิดจะจะจะมีไหมเหตุการณ์ตบตบอะไร
ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วนะดีแล้วโอเค
ทำแต่ก็ไม่แน่นะ
เอ้ย
เอ้าพี่ อยู่ดีๆมีคนมาต่อยพี่พี่ให้เขาต่อยเหรอหนูไม่ยอมนะ
มันก็ต้องคิดว่าอยู่ดีๆเขาจะมาต่อยเราทำไมอ่ะเรามีอะไรทำให้เขาต่อยมันมีเหรอ
สวยกว่าไง
สวยกว่าที่ต่อยเหรอลองใช้วิธีอื่นมาคือถ้าเราลองลองฝึกหัวเราะอีกแบบนึง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
โอ้โห
ไม่ได้
ตอนนี้ไม่ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะได้ ให้เวลาผ่านไปพี่ฝากว่าเก็บประสบการณ์ในบ้านมาค่อยๆนะครับยังมีอนาคตอีกไกลนะยิ่งจะเป็นผู้พิพากษาผู้พิพากษาขึ้นนั่งบัลลังก์แล้วไปตบตีเขานี่ไม่ได้เลยนะ อ่ะโอเคขอให้ให้ให้ประสบการณ์ในบ้านทำให้เราดีขึ้นนะครับตอนนี้มีเวลาอยู่ช่วงหนึ่งนะครับที่จะให้นุ้ยได้ได้ทักทายกับเพื่อนอีกครั้งจากทักทายในบ้านตอนนี้เราอยู่ข้างนอกแล้วผ่านทางจอพลาสมาเหมือนที่นุ้ยได้เคยเห็นเพื่อนๆอ่ะเดินมาทางนี้ครับเดินมาด้วยกัน เห็นไหมเนี่ยใครเพื่อนเราหรือเปล่าดูในจอ
พี่นก
เห็นไหมเขารักเราใช่ไหมเนี่ยเพื่อนรักเลยนะสงสารไหม คุยกันแล้วเหรอ
สงสารจ้ะ
จะต่อสัญญาณเข้าไปในบ้านนะ น้องๆในบ้านครับ ตอนนี้นุ้ยอ่าเห็นไหมนุ้ยสบายดีอยู่ข้างๆพี่นะครับแล้วก็เห็นพวกเราด้วยมีเวลาช่วงหนึ่งครับที่จะทักทายกันนะครับ ในบ้านอยากจะคุยอะไรกับนุ้ยไหม นุ้ยถ้านุ้ยจะมองเพื่อนในบ้านนุ้ยมองที่กล้องเลยนะ
สมน้ำหน้าสมน้ำหน้าต่อไปเนี้ยพวกแกจะผอม
เอาอย่างนี้นะพี่พี่
น่าจริงใจมาก
พี่ขอพี่ขอจิ้มเลยนะจิ้มทีละคนนะอ่ะอ่ะพี่โอ้ครับพี่โอ้มีอะไรจะพูดกับนุ้ยไหม
ครับผมขอบคุณที่เป็นหมอตัดตาปลาให้นะครับขอบคุณทุกๆอย่างและก็ขอบคุณสำหรับกับข้าวทุกๆมื้อครับน้องนุ้ย
โอ้ โอ้โอ้ อ่านี่เป็นตัวแทนฝ่ายชายเอาเอาเอาเจฟเจฟเจฟอยากจะคุยอะไรกับกับนุ้ยไหมเจฟ
แม่สวัสดีค่ะ
อ่าบอมเบย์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 อยากคุยอะไรกับนุ้ยไหมครับ
จ้าลูกรักลูกรัก
หนูครับ
อื
จ้
ม
คิดถึงนะคร
า
ั
โอ
บ
จ้าดูแลตัวเองันะจ้า
เคคร บ ครับปุ๋ยแล้วครับปุ๋ยอยู่ไหน
อยู่นี่ค่ะ
ปุ๋ยอยากคุยอะไรกับนุ้ยไหมครับ
ก็ขอบคุณสำหรับอาหารทุกมื้อที่นุ้ยทำให้กินนะแล้วก็จะบอกว่า เราอะอยากจะเป็นเพื่อนกับนุ้ยมากๆเลย
อืมอืม
แล้วก็ เจอกันข้างนอกแล้วก็ไปเป็นดาวนะนุ้ย
ยินดีค่
อือฮึ
โอเคนะครับนกแล้วครับหมอนก
ะ
นุ้ยมารับพี่ด้วยนะ
ไม่
อืม
ไม่
อ่ะโอเค
ไม่ เธอต้องอยู่เธอต้องอยู่เป็นตัวแทนฉันไม่ได้
นุ้ยนุ้ย
ไม่มารับ
นุ้ยพูดกับเพื่อนเพื่อนลองลองพูดแบบแบบแบบเพราะๆสักนิดนะครับลองซิอ่ะโอกาสสุดท้ายแล้ว
โอเคลืมตัวอีกแล้ว
อ่ะ
พี่โน้ค่ะ
เพื่อนคนอื่นด้วย
ดู ดูแลตัวเองนะคะ แล้วก็ยังไงยังไงนะคะน้องนุ้ยก็ไม่มารับพี่ค่ะ โอเคไหมคะ
โอเคครับพี่เสียดายที่เวลามีน้อยนะครับคงมีโอกาสได้เจอกันอีกนะครับขอให้น้องๆอยู่กันอย่างสุขสบายนะครับเราจะเจอกันอีกครั้ง สัปดาห์หน้านะครับมีเรื่องราวมากมายสำหรับพวกคุณนะครับลาน้องๆตรงนี้นะครับลานุ้ยตรงนี้นะเอา bye bye กัน
โชคดีนะเพื่อนๆ
สำหรับนุ้ยนะครับนุ้ยมานี่ก่อนแล้วอ่ะสำหรับนุ้ยนะครับ เมื่อออกมาตรงนี้แล้วนะครับในช่วงเวลาที่มันรีบร้อนและเกิดอยากคุยมากมายแต่เวลาไม่พอแต่มีบุคคลสำคัญซึ่งยังไงก็ตามเนี่ยนุ้ยน่าจะได้เจอนุ้ยพูดถึงเขาเสมอเวลาอยู่ในบ้านเวลาที่มีปัญหาเวลาที่เดือดเนื้อร้อนใจคิดว่าเขาคือใครครับ อยากเจอใครไม่ต้องหัน มองหน้าพี่แล้ว
แม่
ครับใครคนนั้นคนสำคัญของนุ้ยครับขอเชิญครับเขารอนุ้ยอยู่ด้านนี้ครับเชิญครับ ท่านผู้ชมครับ เวลาไม่มีแล้วจริงๆเราคงจะต้องจากไปด้วยภาพแห่งความรักนะครับนี่คือแม่กับลูกนะครับไม่ว่าชีวิตนี้จะต้องเจออุปสรรคอะไรนะครับไม่ว่าจะผิดพลาดแค่ไหน ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ไหนจำไว้ครับว่าคนที่รักเราที่สุดคือคนในครอบครัวครับพ่อแม่พี่น้องยินดีที่ให้ความอบอุ่นเสมอนี่คือตัวอย่างครับสำหรับนุ้ยหวังว่านุ้ยจะโชคดีต่อไปยังมีภารกิจซึ่งนุ้ยมีโอกาสนะครับนุ้ยมีโอกาสจะได้กลับเข้าไปในบ้านหลังนี้อีกครั้งหนึ่งไม่รู้ว่าเขาสนใจไหมนะครับซึ่งหลังรายการคงจะได้คุยกับเขาไม่แน่นะครับถ้าโชคดีเราอาจจะได้เห็นเขา อ้าว นี่ถ้าให้ถ้าให้กลับเข้าไปจะกลับไหมอยากกลับไหม ถ้าให้กลับเข้าไปอีกครั้งจะอยากกลับไหม
ค่ะ
อีกทีสิฮะ
จับค่ะ
สัญญาไหมว่าถ้ากลับเข้าไปจะปรับปรุงตัวใหม่
สัญญาค่ะ
เอาละต้องลุ้นกันแล้วครับว่านุ้ยจะได้กลับไปหรือเปล่าแต่วันนี้เวลาหมดแล้วแล้วครับติดตาม Big Brother ไอ ที วี Thailand ได้ใหม่ถ่ายทอดสดอาทิตย์หน้าและ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทาง ยู บี ซี แล้วก็ ไอ ที วี ทุกวัน สองทุ่มสี่สิบครับลาเพียงเท่านี้หมดเวลาจริงๆครับสวัสดีครับ
นุ้ยจะได้รับเช็คของขวัญจาก Capital OK กรมธรรม์จากฟินันซ่าประกันชีวิต เครื่องฟอกอากาศไบออนแอร์ เอ็ม พี สาม iRiver รุ่น เอ็น หนึ่งศูนย์หนึ่ง
เล่นเกมชีวิตของจริงใช่นิยาย